สวัสดีครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ประจำช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอาละฮะ อาจารย์เปิดไพ่ทาโรต์หรือไพ่ยิปซีนะครับผมแทนท่านนะครับ ซึ่งในภาพรวมนะฮะ ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะต้องวิริยะอุตสาหะนะฮะ เป็นสิ่งสำคัญครับ เปิดไพ่มาปุ๊บเนี่ย มีไพ่เขาเรียกว่าไพ่ตัวแทนเรื่องของกิจกรรมนะครับ เปิดไพ่มาสิบใบปุ๊บเนี่ย มีไพ่ตัวแทนเกี่ยวกับกิจกรรมเรื่องของเรื่องของการทำมาหากินนะฮะ มีตั้งสี่ใบนะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานดวงณขณะนี้นะฮะ เขาเรียกว่ามีช่วงดีเรื่องของการงาน แล้วก็มีช่วงที่หัวจะปวดเรื่องของการงานก็ได้ หรือแม้แต่โดยภาพรวมแล้วนะฮะ เกณฑ์เรื่องของการที่จะจุกจิกหรือทะเลาะกับผู้คนนะครับ ในช่วงรอบปีนี้นะฮะ จะต้องพึงระวังไว้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ใจร่มๆ ถ้าใจร้อนจะเสียการงานใหญ่ได้ แต่ถ้าใจเย็นปุ๊บปัญหาอุปสรรคก็มีมุมที่จะคลี่คลายได้ครับผมตามนี้นะครับ เอาละฮะ คราวนี้มาเจาะลึกครับ โดยภาพรวมเรื่องของการงานนะครับ ไพ่ประจำตัวของท่านในรอบปีนี้ที่อาจารย์หยิบไพ่แทนนะครับ เคยเรียกว่าไพ่หกคทานะครับ ไพ่หกคทานะฮะ ซึ่งเป็นไพ่ใบนี้เนาะ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าอะไร ตัวบ่งบอกเรื่องของความสำเร็จนะครับ หรือเป็นไพ่ที่สื่อถึงเรื่องของความวิริยะนะฮะ อุตสาหะนะ ความอดทนนะ ใช้ระยะเวลาพอสมควรแต่มีเกณฑ์เรื่องของความเจริญก้าวหน้านะครับ ไพ่ใบนี้นะฮะ ยังเป็นไพ่ที่ดีซึ่งเรื่องของงานเรื่องของข้าราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจนะครับนะ ทำผลงานในช่วงก่อนหน้านะฮะ โดนตีตกหรือรอคอยนะครับ จะได้ตามใจปรารถนาในรอบปีนี้บางคนบอกอาจารย์นะทำวิทยานิพนธ์นะปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เอาไปกลับไปแก้ไขนะครับนะให้อาจารย์มาตรวจสอบปีนี้เนี่ยนะครับนะมันจะผ่านไหมมันจะได้รับอนุมัติไหมเป็นผลดีหรือเปล่านะครับ ก็แปลว่าพื้นฐานดวงตรงจุดนี้ได้รับการอนุมัติมีผลดีนะครับ ต่อเรื่องของการจบหรือการศึกษาของคุณในรอบปีนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ และประการสำคัญครับ มีไพ่นะฮะเขาเรียกไพ่เจ็ดคทานะครับ ไพ่เจ็ดคทานะฮะ เป็นไพ่ที่สื่อถึงเรื่องของการเอาชนะอุปสรรค มันมีใบเนี้ยมันบ่งบอกข้อที่หนึ่งคือมีปัญหาเข้ามา แต่ท้ายสุดแล้วคุณก็จะสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคผ่านพ้นไปได้นะครับ ตรงจุดนี้ และไพ่ใบนี้นะฮะ ยังเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับหนึ่งชัยภูมินะ เกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณนั้นเป็นเจ้าของกิจการการงานนะครับ ที่ต้องการที่จะอาจารย์เช่าออฟฟิศมาที่ผ่านมานะครับ อยากที่จะมีออฟฟิศเป็นของตัวเองแล้วนะครับ เอาเงินที่เช่าเนี่ย เอามาผ่อนออฟฟิศของตัวเองเนี่ย เป็นไปได้ไหม ก็มีมุมที่จะเป็นไปได้นะฮะ ไม่มีปัญหาได้ตามนี้ แต่ถ้าใครอยากให้อาจารย์ตรวจสอบนะ ชัยภูมิศาสตร์นะ ขายของนิดนึง at sign horomaster แต่ว่าอาจารย์นะ ตังไม่ค่อยมีนะ Super Thanks มาก็ได้เออเนี่ยนะเป็นกำลังใจให้อาจารย์พูดหน่อยอย่างน้อยก็ไม่ข้ามโฆษณาก็ได้เออแล้วต้องขายของนิดนึงนะฮะตามดวงแล้วเนี่ยนะฮะ ภาพรวมเนี่ยนะเรื่องของเนื้องานนะฮะค่อนข้างที่จะมีผลดีแต่แต่ คู่แข่งมันก็เยอะ ความอิจฉา ในรอบปีนี้เยอะไหมเยอะนะเยอะนะเพราะว่ามันมีอิทธิพลเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่นะห้าคทานะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคบ้างงานทุกอย่างมีอุปสรรคหมดแหละเป็นเรื่องธรรมดาแต่คราวนี้มันมีคนที่แบบว่า พร้อมที่จะเอารัดเอาเปรียบเรานะก๊อปของเราไปนะเห็นเราทำราคานะแบบนี้นะมันก็ใส่ราคาน้อยลงกว่าเดิมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ได้หรือเรื่องของอะไรการที่จะ ระวังเรื่องของการพาดพิงเรื่องของข้อกฎหมายก็ได้ในพื้นฐานดวงนะฮะณขณะนี้นี่ก็ต้องระวังไว้งั้นเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรก็ตามทีต้องมีฝ่ายกฎหมายตรวจสอบนะครับบางทีเนี่ยไว้ใจมากจนเกินไปเชื่อใจมากจนเกินไปอาจสร้างปัญหาให้กับตัวคุณได้ในช่วงนี้ต้องพึงระวังไว้นะครับผมนะส่วนเรื่องของการเงินนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับมันมีตำแหน่งเนี่ยเปิดไพ่เขาเรียก Celtic Cross นะครับเขาเรียกไพ่สิบใบนะไพ่กางเขนนะครับแต่ว่าองค์ประกอบตรงจุดนี้นะครับไพ่สิบใบของท่านเนี่ยมีไพ่เหรียญนะหรือตระกูลเรื่องของการเงินการทองเนี่ยทั้งหมดสองใบนะครับจังหวะของตำแหน่งอดีตเนี่ยนะครับได้ไพ่สี่เหรียญแต่ว่าตำแหน่งอนาคตของท่านที่อาจารย์เปิดไพ่ปุ๊บเนี่ยได้ไพ่สองเหรียญนะครับต้องแยกนะครับว่าเรื่องงานก็ส่วนหนึ่งนั่นแหละนะที่มาของรายได้มันก็มาจากการทำมาหากินแต่เรื่องของการบริหารการจัดการอะไรก็ตามทีปุ๊บเนี่ยนะครับที่มีความเสี่ยงต้องพึงระวังไว้นะครับนะไพ่สี่เหรียญนะไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่เกี่ยวกับอะไรการเก็บเงินเก็บทองนะเป็นตำแหน่งของไพ่ที่ผ่านมาหรือเป็นรากฐานของคุณว่านะคุณสามารถเก็บเงินเก็บทองได้ดีนะครับแต่ว่าในตำแหน่งของรอบปีนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับไพ่สองเหรียญนะครับมันไม่มีอะไรที่อะไรแน่นอนอ่าเป็นแบบนั้น อยู่ดีก็มีเหตุให้ใช้จ่ายเอาเงินเก่า ออกมาใช้ในช่วงปัจจุบันนี้ตั้งใจทำมาหากินอย่างมากแต่พอมีเงินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนู่นนี่นั่นมาบางคนอาจจะต้องอะไรเรื่องของคดีเนี่ยเนี่ยก็ต้องระวังไว้ต้องไปเสียค่าทนายอะไรอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยก็ต้องอะไรระวังไว้เป็นพิเศษนะครับการลงทุน ลงทุนในสิ่งที่เราไม่มีความรู้อ่ะตรงเนี้ยเป็นปัญหาไหมเป็นปัญหาถ้าเราลงทุนกับสิ่งที่เรามีความรู้ตรงนี้จบเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่และคิดด้วยกระบวนการทางความคิดของเราเองได้นะแต่สมมุติว่าไปเชื่อคนนู่นนี่นั่นนะกับสิ่งที่มันเป็นนะละเมอพบพบการอากาศปุ๊บเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยนะสองเหรียญเนี่ยมันแปลว่าลดทอนเงินทองของคุณหรือลงทุนไปปุ๊บเนี่ยมีปัญหาเป็นแบบนั้นวันที่เราอาจารย์ดูดวงอยู่ในขณะเนี้ยนะ อัดคลิปเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณอาจจะดูช่วงธันวามกราของปีหน้าเนี่ยนะมันก็มีคดีแหละ คุณหมอท่านหนึ่งใช่ไหมโกงไปเท่าไหร่ สองหมื่น ล้านอย่างเงี้ย นะแปลว่า คนมีเงินมีทองเนี่ยนะบางทีโดนโกงไป สองพัน ล้านบางคนโดนเป็นนะสิบล้านห้าสิบล้านอย่างเงี้ยนะถูกไหมเพราะฉะนั้นมันมีเงินเนี่ยบางทีเนี่ยก็โดนโกงได้นะครับ ตรงจุดนี้ต้องระวังไว้นะครับอยากได้ผลกำไรที่เยอะเราไม่พูดถึงความโลภความโลภทุกคนมีทุกคนอาจารย์มีคุณมีเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเราไม่ได้นะบรรลุนะตรงจุดนั้นนะครับผมจะไปมรรคผลนิพพานแต่ การที่มีคนพร้อมที่จะงี่เง่าใส่เราอะและเราไปคอยตามเขาหรือเราสีรู้ให้เขาอะดวงของคุณในขณะนี้ในสถิติมีมุมแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นการดูดวงให้เป็นคือป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ไขในภายหลังนี่คือความหมายตามนี้นะครับเรื่องของความรัก จากภาพรวมแล้วนะครับ ไพ่คทามันเยอะนะแปลว่าพื้นฐานดวงในขณะนี้มุ่งมั่นนะเรื่องของอะไร นะ การงานแต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากมีสมมุติว่าหนึ่งคุณอกหักในช่วงที่ผ่านมานะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะอะไรเจอเจอความรักใหม่ไหม มีแต่คุณต้องทิ้งสิ่งเก่าๆไปก่อนให้ได้ ถ้าคุณไม่ทิ้งสิ่งเก่าๆไปก่อนให้ได้ ไอ้อย่างเงี้ย ความรักครั้งใหม่มันก็มียาก อ่านี่คือความหมายนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทิ้งก่อน แล้ว ช่างมัน นะตัดใจ นะเจ็บปวดตัดใจ และเริ่มต้นใหม่ มีคนพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอนะพรุ่งนี้ยังมีชีวิตที่ดีเสมอนะเอาทำนองของ นะฮะบอดี้สแลมใช่ไหม นะมันต้องเป็นแบบนั้นนะต้องฟังเพลง แบบนี้นะต้องมีสิ่งดีรอคุณเสมอถ้าคุณทิ้งสิ่งเก่าๆออกไปแล้วนะเป็นแบบนั้นนี่อาจารย์แนะนำว่ามีแน่นอน นะใครอยากที่จะมีแฟนก็จะมีแฟนได้และภาพรวมแล้วถ้าจะมีมันต้องเจอเจอมาจากเรื่องของการงานมาเกี่ยวเกี่ยวข้องกันในช่วงปีนี้สองห้าหกแปดเป็นแบบนั้นนะครับ ใครอยากมีบุตร มีลูกก็มีได้ นะจะเป็นด้วยวิธี ธรรมชาติหรือ นะจะไปหาคุณหมอทำนะครับไม่ใช่หมอดูนะหมอดูทำให้ไม่ได้นะฮะหมอสูตินะนะทำเลยทำกิฟเด็กหลอดแก้วอะไรก็ว่ากันไปนะครับตรงตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีที่มีโอกาสที่จะติดง่ายมากกว่าช่วงไหนๆนะเป็นแบบนั้นครับผมตามนี้นะเอาละแต่นี่คือภาพรวมนะของดวงของคุณเป็นแบบนี้นะครับแต่ใครอยากรู้ดวงของท่านนั้นมากกว่านี้ปรึกษากับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนัดหมายวิเคราะห์ดวงของท่านได้ที่ไหนล่ะกับอาจารย์ผู้ก็ แอส ไซ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ